สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแนมนะคะ วันนี้เป็น Pick a Card นะคะทุกคนเนาะ วันนี้นะคะเป็นหัวข้อความรักที่กำลังจะเข้ามาทักทายคุณนะ เป็นแบบไหนนะคะ ก็มีไพ่ให้เลือกสองกอง วันนี้จะให้เลือกเป็นแบบ อยากเลือกไพ่ชนิดไหนเลือกเอาเลยนะคะ เป็นไพ่ออราเคิลทั้งคู่นะ อันนี้จะเป็นไพ่ชื่อโชคดีมีสุข อืม จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อืม นะคะ ก็คือกองนี้อ่ะกองที่หนึ่ง กองที่สองจะเป็นไพ่ชื่อของสำนักพิมพ์นิมิตหมดเลยนะเนี่ย เอ่อ อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าอ่ะ ดูหน้าไพ่จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแนวนี้ อืม ก็เลือกเอาได้เลยนะ เนาะ ก็ชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ ความรักที่กำลังจะเข้ามาทักทายคุณนะ เนาะ เร็วๆนี้นะคะ เป็นแบบไหน เป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยนะคะ โอเค ใครที่เลือกไพ่กองที่สองบ้างคะ ไพ่สำหรับนี้ที่แนมอ่านไม่ออก <laughs> เออ ไม่รู้มาอ่านว่าอะไรอะ เราก็มาดูกันดีกว่าว่าความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณเร็วๆนี้เนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ เป็นแบบไหนนะก็ขออ่านทีเดียวนะ เปิดไปก่อนนะคะ เปิดไปก่อนอืมไพ่ก็จะเล็กๆนิดนึงโอเค ถามว่า อ่ะ ตรงไหมอ่ะ กึ่งกลาง อืม ความสัมพันธ์เนี่ยเข้ามาคือเป็นรักครั้งสุดท้ายในชีวิตคุณเลยนะเนี่ย โอ้โห เป็นรักแท้รักครั้งสุดท้ายเลยที่เข้ามา มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะแบบมั่นคง แข็งแรงมากๆเลยดูสิ มั่นคงแข็งแรงกันมากอะไรกันมากนะคะ แล้วก็เข้ามาแบบว่าอาจจะเป็นคนรู้จักแบบคนเก่าๆ คนเด็ก คือในวัยเด็กก็ได้ เคยรู้จักกันมาก่อนแล้ว อะไรกันมาก่อนแล้ว คือไม่ใช่คนใหม่ที่แบบว่าใหม่กิ๊กเลยอย่างกองที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ อืม อันนี้นี่เป็นอารมณ์แบบคนเก่า เคยรู้จักแฟนเก่าคนรักเก่าอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ อะไรกันใหม่เนาะมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำพาให้คุณสองคนน่ะ ยังกลับมาอยู่ด้วยกันยังกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กันอีกครั้ง อืม อะไรกันอีกครั้งเนาะ เออ อาจจะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศก็ได้นะเนี่ย อืม นะคะ ดลบันดาลให้คุณสองคนได้กลับมานะคะ แล้วเหมือนเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยกลับมาครั้งเนี้ยมันจะแบบ เป็นอะไรที่มันไปไวมากแบบรวดเร็วมากแบบอาจจะแบบอยู่ดีๆอะคุยๆเอาคบแล้วอะดีๆอยู่คุยๆก็เอาแต่งงานเออไม่ใช่เออก็ไม่แน่นะ <laughs> เนาะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคุณจะรู้สึกแฮปปี้ขึ้นแหละ มีความสุขมากขึ้นอะไรมากขึ้น ในความสัมพันธ์นี้คือเขากลับมาอีกครั้งแล้วทำให้คุณรู้สึกใจฟูขึ้นน่ะ มันดีขึ้นกว่าเดิม ดีขึ้นกว่าครั้งก่อนๆแฮปปี้กว่าครั้งก่อนๆนะคะ อืม แล้วเขาจะเป็นอารมณ์แบบว่าไม่ยอมให้คุณไปไหนด้วยนะ มีอารมณ์แบบหึงหวงเนี่ย มีอารมณ์แบบ ต้องการเธอมากๆ อยากให้เธออยู่กับฉัน เธอต้องแบบ เธอห้ามไปไหน เออ เธอต้องอยู่ที่นี่เท่านั้น อะไรประมาณเนี้ย แล้วเหมือนการเข้ามาของเขาครั้งเนี่ย คุณก็จะเหมือนแฮปปี้อะในความรักครั้งนี้มากขึ้น คือมีความสุข มีความสบายใจ มีความแบบเป็นอิสระมากขึ้น ก่อนหน้านี้ไม่รู้เลยเป็นยังไงเนาะ เอ่อ ก่อน ก่อนหน้าที่คบกัน หรือก่อนหน้าที่รู้จักกันก่อนหน้านี้ไม่รู้เป็นไง แต่ว่าครั้งนี้มันแฮปปี้ แต่มันอาจจะมีการแบบหึงหวงกันนิดนึง อะไรกันนิดนึงนะ อืม คือเหมือนเขาน่าจะห่วงคุณอะมากๆ อะไรมากๆนะคะ คุณเองก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบว่า เอ่อ มีคิดมาก คิดเยอะบ้างในความสัมพันธ์นี้ อืม นะคะ เพราะอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมความสัมพันธ์มันดูแบบไปไวจัง อะไรไวจัง แต่ว่าจริงๆคุณก็อยากไปต่อกับเขานะ หรือว่ายังรู้สึกดีกับเขานั่นแหละ อะไรนั่นแหละนะคะ อืม มองว่าคุณจะแบบรู้สึกว่า แฮปปี้อะ แฮปปี้มากๆ อะไรมากๆ เหมือนเขาเองอะจะแบบมายอมคุณมากขึ้น หรือว่าเขาเองจะเป็นอารมณ์แบบว่า เออ อะไรก็ตามที่คุณต้องการเนี่ย เขาก็จะทำให้เหมือน เหมือนจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นน่ะ กลับมาเป็นคนอีกคนนึงอะ คนในเวอร์ชั่นที่มันดีกว่าเดิม อะไรประมาณเนี้ย ยอมให้คุณหมดเลย เนาะ อ่ะ แล้วไงอีก ความรักที่จะเข้ามาทักทายเนี่ยเป็นไง เป็นไง อุ๊ย เนี่ยเห็นปะ คล้ายกันเลย คือเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ดีขึ้นน่ะ เป็นคนที่ทำอะไรที่แฟร์ๆให้กับคุณ อะไรให้กับคุณนะ อืม เป็นคนที่คุณรู้สึก เออ คุ้มค่าแหละที่จะมอบหัวใจให้ อ๋อ แล้วเขาก็จะให้เกียรติให้คุณค่าคุณมากๆเลยนะคะ อยากจะดูแลคุณให้ดี มองว่าคุณคือแบบ คือคนที่ดีที่สุดแล้ว คุณคือแบบ คุณเป็นคนที่แบบดูดีมากอะในสายตาของเขาอะ เออ เป็นคนที่เขามองคุณในจุดที่มันสูงอะ อืม เนาะ อืม อ่ะแล้วก็มีการอยากจะส่ง แสดงว่าเขาอาจจะเป็นคนติดต่อมาก่อนนะ ส่งข้อความมาอะไรมาอะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณก็อาจจะแบบคิดว่า เอ๊ะ อืม ส่งมาทำไมอะ ทักทำไม อะไรทำไม หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่มีการทักทาย มีการติดต่อมาแหละ แต่มองว่าเขาจะ treat หรือดูแลคุณน่ะ ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะมองคุณในจุดที่ดีมากนะ นี่แล้วการมาครั้งเนี้ยเขาจะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากๆกับเขาอะไรประมาณเนี้ย หลงเขารักเขาอะไรประมาณเนี้ย เออ มาทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ให้ ให้คุณเห็นค่าในตัวของเขามากขึ้นกว่าเดิม อะไรมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ อืม อะไรก็ตามที่มันมี issue หรือมีปัญหาก่อนหน้านี้ หรือว่าเป็น เป็นประเด็นกันในความสัมพันธ์อะ เขาจะมาเคลียร์มันให้หมดเลย หรือเป็นอารมณ์ประมาณว่า เนี่ย เธอไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะเกิดขึ้นอีก มันไม่มีแล้วแหละ ฉันเคลียร์จัดการให้อะไรให้นะ อืม จริงๆเขาว่าคิดว่าเขากลัวเหมือนกันนะว่าคุณจะรู้สึกว่า เขาน่ะเป็นคนที่ไม่ใช่ หรือว่าคุณเองอาจจะปฏิเสธเขาในตอนแรกว่า โอ๊ย ไม่ใช่หรอกอีตาเนี่ย เมื่อก่อนน่ะ หรือครั้งก่อนที่ดีลกับมันที่คุยกับมันเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่นะ นางจะกลับมาเป็นคนใหม่แล้วอย่างที่บอก อืม เนี่ยเปลี่ยนจริงๆด้วยเชง เห็นปะ นางเปลี่ยนไปแล้ว นางจะกลับมาเป็นคนใหม่ คนที่ดีขึ้น เหมือนแบบ คนเก่าเล่าใหม่ คนเก่าอะไรเดีย แฟนเก่า คนเดิมแต่เป็นเหมือน เหมือนได้แฟนใหม่อ่ะ เออ อะไรประมาณเนี้ย อืม นี่ แล้วนางก็มีการแบบอยากที่จะไปต่อคุณ หรือมีการอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหนกับคุณเนาะ หรือเป็นอารมณ์แบบ เออ อยากจะมาหา อยากจะมาเจอนะคะ อืม เนาะ อืม คุณเป็นคนที่เขาคิดถึง และเป็นคนที่เขากังวล เป็นคนที่เขาแบบทุ่มเทใส่ใจมากๆเลย คือมาครั้งเนี้ย ทุ่มเทใส่ใจมากขึ้นแน่นอนแหละ อะไรแน่นอนแหละ แล้วก็อาจจะยอมเสียสละทำนู่นนี่นั่นอะไรเพื่อคุณมากขึ้น ก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าไม่เคยทำอะไรเลย แบบให้คุณทำอยู่ฝ่ายเดียว อะไรก็ตาม ก็จะมาทำมา มาอะไรมากขึ้นเนาะในความสัมพันธ์นี้ นี่เขาอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณนะ คนคนนี้หรือมีการอยากมอบของขวัญอะไรให้คุณ หรืออาจจะเป็นการแบบ เออ การที่เขาอะเป็นคนใหม่ คนที่ดีขึ้นเนี่ย ก็คือของขวัญที่เขาอยากจะมอบให้คุณนั่นเองเนาะ อืม แบบกลับมาในเวอร์ชันที่มันดี กลับมาในเวอร์ชันที่มันแบบ เฮ้ย เปลี่ยนไปเลยอะ อะไรไปเลยจนคนแบบ ตายแล้วนี่คนเดียวกันเหรอเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ซึ่งคือคนเดียวกันนะ <laughs> เนาะ อ่ะ เรามาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้บ้าง ไพ่อยากบอกอะไรเนี่ยกับความรักครั้งนี้ ครั้งใหม่ของคุณเนี่ย ไพ่บอกอะไร มันอาจจะมีเรื่องครอบครัวไม่เห็นด้วยหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะในความสัมพันธ์นี้นะ เออ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ โอ๊ย แต่มองว่าความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ โรแมนติก โรแมนติก รักกันแบบโรแมนติกมากกว่าเดิม อะไรมากกว่าเดิมอ่ะ เออ มัน happy มากกว่าเดิมครั้งเนี้ย กลับมา อืม โอ้ เขาบอกว่าความรักครั้งนี้มันปลอดภัยที่จะรักนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกังวล อย่างที่บอกเขาเข้ามาในเวอร์ชั่นใหม่ละ ไม่ใช่เวอร์ชั่นเดิมละ เพราะฉะนั้น ก็ลองดู ลองให้โอกาสเขาดูได้นะคะ อืม โอ้ คุณสองคนเนี่ยมีแรงดึงดูดต่อกันมากมากนะ จริงๆแล้วนะคะ คุณอาจจะแบบ เออ สงสัยทำไมแบบ มันถึงดึงดูดกันจังอะไรกันจัง คือกลับมาเจอกันอีกครั้งมันก็ยังรู้สึกดึงดูดกันเหมือนเดิมนะ มันมี passion ต่อกันอะมากๆเลย นี่เขาบอกว่าความรักครั้งนี้เป็นอะไรที่เหมือนแบบ คืออาจจะเป็นอะไรที่คุณร้องขอมาหรือว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับ ความรักครั้งนี้นะคะ อืม อืม เขาก็บอกว่าจริงๆความสัมพันธ์อันเนี้ยมันอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยจริงๆ หรือว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ เรื่อง เรื่องของคุณสองคนน่ะ เขาบอกว่าให้คุณอย่าไปสนใจคนอื่น บางทีคนอื่นก็พูดไปว่า เอ้ย จะดีเหรอ จะกลับมาคบกันสมมุตินะ จะนู่นนี่นั่นจะอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ที่คนจะมองจะอะไรนะ เพราะยังไงคุณและเขาก็ คือคนเราอะคบกันอะรู้ดีที่สุดเนาะ อืม เขาบอกบท wedding for เหมือนอารมณ์ประมาณว่าคุ้มค่ากับการรอคอย ไม่รู้ว่าคุณรอเขาอยู่หรือเปล่า แต่มันคุ้มค่าแน่นอน การที่เขากลับมาครั้งเนี้ย อืม แสดงว่าเขากลับมาแล้วมันดีมาก เนี่ยมันจะมีการเสพติดกันมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมอีก เนี่ย โรแมนติกเนาะ มีความโรแมนติก feeling มี passion เข้าหากัน แล้วก็ดึงดูดเข้าหากันมากเลยนะคะ ครั้งนี้มันกลับมาแล้วมันดีแหละ อะไรแหละเนาะ ให้คุณมองในแง่ดีเขาไว้นะ แบบว่าอย่า อย่าพยายามมองในแง่ลบนะคะ อืม ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย